เม็ดสองเม็ด
ห้องพิเศษ
อืมนะครับ หมูหมักย่าง
เรื่องเด็กที่ไปอีกเนี่ย
เรือไงไปนอนผ่าตา
โอ้
ไส้ย่างโอ้มีไส้ย่างด้วยนี่
โอ้ให้เขามีตังค์ไปจ้าเขาก็ได้แต่เขาต้องห้องพิเศษแล้วเนาะ เป็นผ่าตาก็
น้ำจิ้มพี่ปูยังอยู่บ่เมื่อคืนเนี้ย
น้ำจิ้มแจ่วอร่อยดีนะเพราะว่า
อืม
อยู่นั่นละมั้ง
อืม
ว่าเขาบ่มีคนเก็บทิ้งนะไม่ได้เทนะเขาไม่ได้เทนอกจากเจ้านั่นเนี่ย
ไม่ได้เทบ่ ไม่ได้เทมันอยากมันอยากหวานแต่ว่าไม่หวาน
ไม่ได้เทก็อยู่ ฮะ
ป้าก็กินได้กินดีดิ
กินอะไรคะ
โอ้แค่ยี่สิบบาทไม่กินไปเถอะคุณเอ้ย
มาแล้วก็ดี
พออีหมีมาเอาอีก
อะไรเอาอีก
ซื้อหลายก็นี้
ซื้ออีก
ครับ
ก็ได้
ข้าวต้มนะ
ไส้ย่างนะครับย่าง อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ
หมีมาซื้อหลายก็นี้
สามโลร้อยเนาะที่
ไส้กรอกเหรอ
บอกฮู้ว่า
ว่าส้ม ส้มนะสามโลร้อยช่วงนั้นแล้วที่มันไปซื้อนี่โลเท่าไหร่ที่มันต้องเอาถุงมาถุงละกิโลครึ่งเนาะมันก็เอามาสองถุง
เออมามาสองถุงมันก็ยกบึงถุงนั้น
เอาไป
ถุงนี้
อืม ชิ้นนี้น่าชิมไหม
เอากับภาษาเด็กน้อยกับเรื่องของมันเด้อป้า
ถ้านะก็
ไส้ไส้เปิ้ล
หวี
ไปจับเอาของป้าวีเอาอีกไหล
สุดยอดมาก
เอานี่ไปให้ป้าวีอีหนีบ้านนะ
เออ
มันมันคงซื้อแบบว่าสามโลร้อยเอาแบบถุงละห้าสิบมาแล้วเนาะ
เออมันยกมึงถุงนี้แด ถุงนี้แดมันยังจำได้นี่ป้าหวี ถุงนี้แดถุงนี้แดอืม เอ้า
อันอันป้าวี
ไออีหมีก็ให้สิอีเฮ้อเพื่อพันถุงเหลือก็เฮ้อท่านเองมันคือกัน เออ
ป้าวีกินข้าวแล้วโอ้กินข้าวเลยอันว่าท่านนะเขาเจ้าส้มมาให้เจ้าเด้อให้ซื้อส้มมาเจ้าจะเอาก๋วยเตี๋ยวบ่ป้าวีกินข้าวแล้วแต่ละว่านี่มันต้องเอาส้มมาแล้วบอกมีอีอีไหม
เออ
อืม
มันยังจำได้นี่ป้าหวีเขาก็บ่ได้ว่า อันบ่ได้ว่าเครียดว่าข่มบ่ดอกเขาอยากให้เจ้ากิน เอออีน้องใหม่พอจับมาสองถุง ยกถุงนี้บึงว่าถุงแล้วมันที่หลาย ยกถุงนี้บึง ภาษาเด็กน้อย ทีนี้อีหมีว่าอ้าว จะให้วีจะวีถุงไหนก็ให้ไปสิ ยกอยู่ได้
มันจะ มันฉลาดได้ป้ามันมั้ง
<laughs> โอ้ป้ามันก็บอกขนาดนั้นดอกป้าก็ได้นะเออป้าก็บอกขนาดนั้นดอก
ป้า ฉลาดได้ป้ามั้ง
ชิ้นนี้เอาไหมแม่
เออป้าก็บอกขนาดนั้นดอกป้าก็ได้นะ
ร้อนๆครับอ่ะ อือหือไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะ
ต่อเลยแต่พี่น้องกันในสวน
อือหือ
สวนเมสิงนี่นะ
ข้าวสวยร้อนๆ อืมอร่อย
แต่เดือนสามก็จีจีเขาจีติ
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่หรอ
ติ
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนี่แหละเดือนมกราเนี่ย ยี่ได้ซื้อข้าวเหนียวจากโลกัน
อืม อร่อยอร่อย แสงไฟตรงจ้าไปเนี่ยนะ อืม
พวกมันคิดที
เอาล่ะครับ
โอ้ยดูย้อมใหม่อีก
มัน ย้อมใหม่มันสีน้ำตาลแต่มันบ่ดำมันบ่ดำสนิทดอกสีน้ำตาลเนี่ย
แล้วเมื่อเช้านี้ตียัก
ไม่ใช่ ของพี่ดาวย้อมเนี่ยโอ้โหแดงแล้ว
มันเป็นกระยาตัวละมา
แล้วตรงที่ขาวๆก็มามาติดอีกนะ อันนี้ยังติดนะ
เนี่ยย้อมเขาตัวเนี้ยเปิ้ล
ไส้ แม่ไส้สุกยัง
ย้อมเอง
ป้าวีก็ได้มันเอาไอ้เนี่ยที่ก็หย่ำหย่ำเนี่ยป้าวีมันเอาเส้นผม
ก็ยังถามอยู่
เก็บไว้ไปไปเออก็เอา
เอ้ย
ขวดมันเนี่ยแล้ว
ยังว่าสุกดอกอัน
บวกแต่นั้น
ไอ้
นั้นนะแม่
โต้เดียวหมดแล้ว
ก้อนเป็นก้อนหนึ่งเนาะ
ขวดเดียวหมดแล้ว
เออเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็ย้อยกินโขกนึงเนี่ยหรือทำไมจะไม่
กินเบิ่งไส้
ไส้อะ
กิน
ไส้ขมหรือไส้คะ
โอ้ไส้อ่อนหรือว่าไส้ขมก็ไม่เห็นไส้กรอกดิ อันนี้มันไส้อ่อนและไส้ขมไม่เห็นไส้กรอก
แล้วเหลือไว้ มา
เอาพรุ่งนี้พี่ปูมา
เอาแท็กซี่เอา
อันแอปเปิลยังไม่ได้ตรวจหวย
หืม
บ้าแล้วที่ว่าที่ว่าเบอร์
เปิ้ลเปิ้ลตัดไอ้นี่ให้หน่อย
ที่สี่เปิ้ลที่ว่า
ตัดไส้
เจ็ดสี่ศูนย์นี่ตรวจแล้วแม่นบ่เออตรวจอ่าท่านตรวจตรวจเบอร์ท่านเบอร์เดียว
บ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก อ่ะแล้วคือว่าเป็น อันนี้มันแปดห้าแปด
ตรวจเบอร์ท่านเบอร์เดียวพอ เจ็ดสี่ศูนย์ที่ฝาโลงนี่มันตรวจแล้วแม่นบ่
ชิม สองชิ้น
ดูว่าสองเบอร์ที่มันนั่นน่ะ
พี่ปูเอาเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่เจ็ดสี่สองเนี่ย
อ๋อเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์นะป้าวี ที่เอากันหวยชุดนะ
เจ็ดสี่ศูนย์
อืมแม่นบอ
สี่ศูนย์
เออหวยชุดนะบ่ถูกอันนั้นนะ
เออเจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็มีการ คิดสภาพคิดสภาพถ้าบอกว่า
ครับคุณผู้ชม ลุงพงษ์ นี่นี่
อ้าวอยู่ไห้เมื่อกี้นี่แก
นี่นี่
ไข่คนพันนี้
มามา
เออและว่าผิดก็มาได้
บ่บ่ได้
ครับ
เผื่อจะให้กี่แม่
อืม
อ้าวมาเจอดิ
อืม อร่อยมากครับ อืม
อันคนเขาถูกหวยเนาะ
บ่ถูก
คนเขาถูกหวยเขาทายมาสื่อโทรศัพท์ที่ดีเนาะรางวัลที่เท่าเลยเท่าเลยเนี่ย
อืมชอบมาก
ไอ้ไอ้โทรศัพท์
ป้าวีฝันเด็กว่าน้องวันนี้
ฝันหรือยังนะ
ยังเลย สองงวดฝันไปแล้วหวยออกสองสองหนึ่ง เออ งวดแล้วนี่ว่าไปซื้อส้มตัวละเก้าสิบห้าบาทเอาหกโต เว้าเฮอป้าวีเว้าให้แดงฟังอยู่ เออ เออ
บ้านป้าวีในบ้านเลขที่สี่
พี่พี่ดาวบอกว่าทะเบียนรถพี่ปูอะตรงๆเลยทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะแต่บ่ซื้อ
นี่คือนะ
เออ
ไปเวียงเหรอ
ห้าเก้าหกสอง ในยี่สิบสี่เหรอ
หัวหน้าเนี่ยจะหาเสียงแล้ว
แล้วเขาบอก ยี่ห้าแล้ววันนั้นแก
ยี่สิบสี่
เองนี่แล้วนะ
ซอยซอยอันนายกตะเกียงนั่นอีกหาเสียงนั่นเอง
มาครับ
ของทางเขาไปอีกแล้ว โอ้โห
อืมอร่อยดีครับอืมไส้กรอก เอาไส้ย่างครับอร่อยดีครับ อืม อร่อยเอา แอปเปิลกินเฉพาะไส้นี่ก็อิ่มแล้วเนี่ยอืม อืม
ไหนห่อข้าวต้มไปทีนี้
อืม อร่อยมากครับ